ด้วยปีนี้ด้วยปีใด
โอ้ย
โอ้ยเด็กกินก่อนนะ
เจ็ด ช็อตจังไหน ไม่เท่าหู้แล้วเสียหายเลยนี่ สบายดีสบายดี กำลังสิออกไปหน้าพี่น้องเลย
ไปควัดมันไปควัดมัน
เออ หลังจากที่พากันนานา กินข้าวสามัคคีอยู่เพื่อนแล้วเนาะ อ่าคลิปนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ออกทงนาพี่น้องเลย ไปกลนมั่นกันบัดนี้นะ ออกทงนาก่อนเนาะออกทงนา
ท้ายปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สบายดีบ่สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเลย อ่าสบายดีบ่สุขุสุขคน ขี่รถไถนาได้พี่น้องเลย เดี๋ยวเนาะ รถไถนาออก ลงนา ขี่รถ ขี่รถไถนาเดินตาม
เป็นแก่มันนั่นน่ะครับ
ข้างหน้านะกะ คนแก่มันเขามาขายอยู่บ้านเนาะ หนทางก็สีดึกดึกดักดักแน่พี่น้องเลย <laughs> โอ้ ก้นอันนา ก้นมินตานี่บ่อยู่ของกาแล้วเนาะมินตาเนาะ <laughs> โซเฟอร์นี่ก็ จะเป็นอะไร สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่สุขุสุคน บ่ได้ไปเที่ยวทั้งใดดอกพี่น้องออกทงไห้ทงนาเนาะ พากันออกทงนา มาสิเลี้ยวเด้อ <laughs> อ้าวเพิ่นคือขึ้นหั่นหน้าแล้วพุ่นบ่ มาแล้วดูนี่กะน้ำก็สิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยมันแห้งหมดแล้วเนาะ ก็สิมีอยู่แต่บางบางบ่อนบางวังหั่นนะ อันนี้ก็สิเป็นดินทราย พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามรับชมภาพบรรยากาศอยู่ตามป่าตามเราอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่อ่าเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องมินตานี่ก็ คือปัจจุบันนี่ก็ถ่ายคลิปก็ส่วนหลายก็จะเป็นวิถีชีวิตเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดดอกเนาะ อ่าบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเที่ยวข้างนอกก็งบประมาณก็บ่มีพี่น้องเอ้ย อ่างบก็บ่หลายแน่ถ้าว่า สิออกไปเที่ยวไปอันนั้นข้างนอกช่วงปีใหม่ก็บ่ได้ไปเพื่อนหมู่ก็โทรมาตามอยู่เมื่อเช้าเมื่อวานนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ให้ไปลิ้นน้ำแน่ว่าซั่น ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ <laughs> บ่ได้ไป อ่าเพื่อนอยู่แขวงขมวนโทรมาให้ไปลิ้นน้ำก็บ่ได้ไป ปฏิเสธไปแล้วช่วงปีใหม่ ก็ว่านัดกันว่าก็สิไปหากันหานาพี่น้องเอ้ยมันก็ มันก็อิงตามสภาพเนาะมันก็เลยบ่ได้ไปหานะ บรรยากาศอยู่ตามป่าตามเราคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใด ไปเฮ็ดเวียกเหตุการณ์เฮ็ดงานอยู่ทางต่างประเทศบ่เนาะกินฮอดบ้านกินฮอดเมืองก็ อ่าเข้ามาเบิ่ง อ่าทางช่อง YouTube ของครูปัดเด้อเนาะ นี่ห้วยกับน้ำแห้งไว้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ว่าไงน้ำแห้ง
แห้งไว้แล้ว ทางไปหน้าเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะ อันนี้สิเป็นป่ายางเนาะมีแต่ต้นยางเลยแถวนี้นะ ต้นยางต้นใหญ่อยู่ได้พี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย อย่าคือลมลมอีกเนาะมานี่กัน
คือฝนที่ตก
อย่าคือฝนสิตกเนาะ ไปนา ออกทงไห้ทงหน้าน้ำกันพี่น้องเลย ขี่รถไถนาเดินตาม <laughs> ขี่รถอ่าไถนา เพราะว่าสิไปแก้ ออกไปแก้เอามันสับปะหลังแน่หนนะก็เลยเอารถไถมาเมื่อนี้นะปกติก็ ขี่รถอ่า จากของมาพี่น้องเลย วันนี้แม่เฒ่าแล้วว่าให้เอารถไถออกมาแก้เอามันเพิ่นให้แน่ว่าซั่น มันก็ราคาถือถือ จักสิได้จักแสนล่ะพี่น้องเอ้ย ขายเมื่อก่อนน่ะได้เงินสามแสนกว่ากีบนี่ละ อะไรเป็นเงินบาทไทยก็ห้าร้อยบาทหนึ่งได้ <laughs> ก็บ่ได้หลายดอก ถูกพี่น้องเอ้ย ทางมันลุบลงมาเนาะ เขาเที่ยวหลายนะมันโกน
นกแค่
ครึ้มก็ฝนสิตกกว่านี้เนาะ ฝนสิตก บ่หมักเล็บแมวสุกแดงกันนั้นนึซื้ออยู่โห หมักเล็บแมวน่ะค่ะกะลี
เหี่ยวได้เหรอ
บ่กำลังสุก
ครึมๆเนาะ
ครึมๆนะคือฝนสิตกอยู่ วิถีชีวิตตามบ้านนอกคอกนาพี่น้อง <laughs> ตามออกมาตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮากับบรรยากาศตอนนั้นในช่วงฤดูแล้งก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเลย ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มใบไม้ก็เริ่มหล่นแล้วเนาะเริ่มหล่นแล้ว อ่าพี่น้องเลยตอนนี้ก็ออกมาฮอดไร่ฮอดนาเรียบร้อย <laughs> ขึ้นมาสวนมันพี่น้องเลยบัดนี้นะ ขึ้นมาสวนมันพี่แล้ว อ่าพี่น้องเลยเห็นสวนมันแล้วก็เมื่อยบัดนี้นะ เห็นจังใดเนาะได้ปลูกแล้วก็ต้องควัดเพิ่นพี่พี่น้องเลยบัดนี้ ก็บ่เป็นหัวดอกมันเป็นดินโคกเนาะมันเป็นดินโคกดินโนนดินป่าหนนะพี่น้องเลย เฮาก็สิ ตัดลำมันตัดลำเพิ่นแล้วก็กลนไปเลยบ่ต้องให้ลงหัวลงหยางดอก <laughs> กลนไปเลยพี่น้องเลย ไปวันนี้นะไปติดตามรับชมนะแม่น้องมินตาในเด้อพี่น้องเลยเนาะ เป็นกำลังแห่งใจกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเข้ามาแล้วก็ได้
ด้วยปีได้ โอ้
โอ้ย
โอ้ยเด็กกินตอนนะ
เจ็ด ช็อตจังไหน ไม่เท่าหู้แล้วเสียหายเลยนี่ อ๋อเท่า
ไปเท่าให้ไรนี้เลยบ่
ไม่เท่าสิไล่เจ้าหนีวันนี้แหละ
โอ้ย สาธุในไรในกูไปเถ่าเอ้ย
ฮะ
ไรนี้ไปไว้นะ โอ้ย คิดว่าอยู่ว่าปีนี้ฮะ
วัดละบ่ทาง
เบิดอ่ะ
ได้จักซอบสากขึ้นหน่อยแท้
สิบห้าสอบ
สิบห้าพุ่นบอลหน่อยๆ
สิบห้าสอบหน่อยแล้ว
อืม
เบาๆ นี่แปลกโง่หัวนี่
มัน มันสับปะรัง พี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อขายบัตร
ป้าป้าเมื่อป่ะนี่
ขายมาลิน
มันยังดินเนี่ย
ลินปีใหม่
<laughs> ขายมันมาลินปีใหม่บ่ โอ้ยมินตาก็เอ็ดเอิดอยู่เอิดเอิดยังลูกหล่ะป้าป้าเมื่อลูกหล่ะป้า
ไปว่าขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ เอ้ยกินหมากกระทานบ่ลูกบ่
เออ
เออป้าป้าป้าเอาน่ะเฮ้ย อันน่ะกระทางเอาขึ้นไว้เลย
เอาไว้เลย
หอยไว้เด้อ
ไม่ได้หอย
หอยเย็นหมดเด้
ปะในนี่ได้ไหม
ฮะ เออเออสบายดีป้าลุงเนี่ยลูกล่ะ อยากช่วยหน้าเอออีหล่ะอยากช่วยหน้าบ่ลูกอืม
ยัดใส่มันไป ฮ่าตัวเต็มรถพอดี มาโทงมาเทง
โทงประเทศ เอามันสับปะรังพี่น้องเลย เกือบใช่เกือบลูกนะ
เกิดมาอยู่ข้างห้าง
เย็นไม่เฒ่าเราบ่ได้เมื่อได้หอยไว้
เออเราขึ้นมาเราเห็นไม่ได้หอยแล้วนี่
เย็นหมดได้มันบ่ขึ้นบ่ใช่
เดี๋ยวเจ้าไว้เมื่อกี้นี้ยังมีหมด
เอาออกแต่ถุงยางเอาออกแต่คู่ เอาออกแต่คู่หอยไว้ นุ่งส่ง เออจะได้จังไม่ต้องลง ฮ่า มื่อนี้ออกมาทงให้ทงหน้ามาเอามันเมื่อขายพี่น้องเลยลินบุญปีใหม่ <laughs> ว่าไป
บุญนะจ๊ะไปเมื่อ
<laughs> ไป
กินบัดเมืองขี่แตกขี่แตกนี่คิดว่าบุญเยอะ
เออ ไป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  ไปไปออกไปเอามากระทัน นี่ได้ส่งแล้วบูบู เออไปไปขึ้นรถก่อนยังยังเอาไปออกไปอ้อนพ่อไป ออกไปก่อนพ่อไป
มันเฮียเด้อมันยังหน่อย
ถอนไม้ก็พอดีเก้ก้านะ จะได้ก่อนลงอ่ะ เออ เออเออหมกกระทัน ไป ไปไป ไปลงแม่อัดประตูก่อน หมกกระทันไว้ซะ หมกกระทันก็หลายหลายพี่น้องเลย หมกกระทันหลายหลาย นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวแมวให้ อันนี้ เอาเบื้องนี้บ้าตัวนี้บ้า ให้แล้ว ตัวนี้บ้า อึ๊บ ว้าตัว
อ่ามาตรวจสอบเบิ่งโรงงานมันข่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
มาหอดแล้ววันนี้นะมาหอดแล้ว
เออ โอ้ยลูกน้องเขาเฮ็ดได้ไดเด้
<laughs> อ่าตัวนี้ว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หมอนี่มันเฮ็ดจังไดวะเฮ็ดเวียกนี่วะ
อืม
รถเฮาก็มาจอดไว้ตากแดดอยู่นี่
อืมค่ะกะเลยเนาะ
แต่ลูกน้องเขาจักว่ามันบ่แห้งได้อซี่ตากไว้นี่เด้อ
เออเพิ่นก็เพิ่นก็เอาไปขายต่อคือกันได้น่ะเนาะ
โอ้ยเขาสิไว้หยังเนาะ
เออ โอ้รถนี่คือคักแท้เนาะมินมักบ่ลูก มัก
อ่า
รถยังนี่น่ะรถกวดมันบ่ โอ้คักเนาะมินเนาะ เออมาขายมันเด้อพี่น้องเอ้ยฮะ รถใหญ่ มาขายมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมาขายมันให้ยาย ฮะเพิ่นให้ลงบ่ เออลงลง อย่าพาไปเลยลูกอย่าพาไปเอาพี่กัน อืม เฮ้ย
พวกไงโอ้หลายมันก่อนนะ แนวเบิ่งก่อน ครับ เข้าดาวเข้าดาวแรง
โอ้
ต้องตามตำรวจบ่
โอ้คนละอุกอ่างเลย
ยิงมวนอยู่เนาะ อันนี้ได้
ฮะ
ผมไปจังว่าจังหวัดตรวจเล็กเนาะ
โอ้ คนได้ทอไม้บ่นะ ทอแต้งบ่ อ๋อ พากันวิ่งมายันมันปิดปะ <laughs> เสียแต่แต่มาไว้ซะ
โอ้ยข่อยบ่สร้างข่าวดาวเพิ่นบ่ปิดง่ายดอกมื้อนี้
<laughs> มาขายมันข่าวดาวมาแล้ว
แต่เก้าลาวกาเอาจนเลิกบ่ได้
เด้อคุณพ่อ
ว่า
เออ
เดี๋ยว
เออ
เฮงมันเฮงนั่นแจ้งยามนี่เนาะ เที่ยงคืนแล้วนะ
เออ
คุณนะสิบโมงเก้าโมง
จักแล้วมันจะว่า เราเราบ่ปิดบ่ร้านร้านนั่นปิด
ปิดแล้ว
เออ
เออ
เพิ่นมีสองล้านบ่
บ่แล้วอันนั้นร้านนั่นของคนไทยตัวน่ะ
เออ
นี่ของอันคนบ้านนั่นนี่แหละบ้าน
โลเท่าไหร่ก็มานี่นะ
คนลาวมาบ่นี่นะ
เออคนลาว
คิดว่าเวียดนะ
มื้อนี้โลสองพันเท่าไหร่ก็
สองพันห้า
เมื่อก่อนได้สะ
โอ้โหเท่าไหร่
สองพันหกห้าสิบ
สองพันห้าสิบ
เมื่อก่อนนะมื้อนี้ลงบ่ อันใด
วันนี้พิเศษข่าวดาว
ก็เป็นแบบซี่เนาะ แล้วเหรอบ่
แล้วเลย
เอาแล้วแล้วก็
บ้านได้มาเจ้ะ เออพักแล้วดินแทน ดินเท่าดินโค้ง
บ้านนั่นคือกันนะ
ไหว
ไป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 ขึ้น
โค้งใหญ่กับมันงามโค้งใหญ่ ดินเขาแน่
ไป
โอ้ยน้ำ
เหยียบมาย่ำบ่ทันเพิ่น
เนี่ยมันปิดปะเนาะ
ม่วนนะลีม่วนนะลี
ก็ขายมวนอยู่เนาะ
เป็นตาปวดอยู่ที่แบบตอนขาย
บอกว่าจะได้จักแสนอ่ะรุ่นอ่ะรุ่น
ตอน
แต่รุ่น
ตอนควัดแล้วโอ้โหย
ถ้ารุ่นจะได้จักแสนโอ้รวยได้มื้อนี้นะขายมันได้เป็นแสนเป็นล้านมาได้พี่น้องเลย
แต่ก็สองพันหกหาสิบลื่นกันสองร้อยนึงเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้คือพิเศษแท้มื้อนี้นะบ่คือว่าเขาฮู้จักว่าเฮาสิมาขายพี่ได้นี่เนาะ
เนาะแต่เก่าแบบ อันสองร้อยได้อันนี้แบบ
เฮ้อ ถอกแล้วไปติดซิงอีกได้อหั่นนะ
เออผัดซิงเนาะ
อ๋อต้องเพิ่นกลับมาพี่ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง คนบ่เคยมาขายมันบ่ติดฮอดซิงรถ เฮ็ดจังได๋บัดนี้กับวนอย่างพูดนี่บ่บัดนี้
โอ้ยม่วนด้วยอยู่นี่แล้วบ่ได้เมื่อได้หมดนี่
<laughs> โอ้ยมาขายมันครั้งตับอีดครั้งแรกพี่น้องเอ้ย <laughs> จังได๋เพิ่นก็ไล่ลงนะฮะ
โอ้ อะไรจะนายบ่
มาขายมันครั้งแรก เงินก็ฮอดบ่อยากเอาสิเมื่อก่อน
บ่แม่น บ่แม่นลืมเพราะว่าทางนั้นมันรถเขาเจ้าตันเลย
เออเลยจะตายเฮ็ดเฮ็ดจังได๋บัดนี้
มีมันมีหยัง เห็นได้ลงเอาเงินแล้วบาท
เออ ลงเอาเงินนะอย่าลืมเด็ดขาดได้เอาเงินน่ะ เนาะมินตา
อ่าลงไปเอาเจ้าบาทนี่
ให้ข่อยบ่ไปเอา
ให้เจ้าแล้ว
ข่อยไปเอาเงินก็เด้อลูกเด้อ
เอาเงินมาซื้อ เฮ้ยมีคนโทรมา
เด็ดโต ทำเธอมาบอก
จ๊ะเอ๋
เอ้ามาแล้ว
จ๊ะเอ๋นี่
มาเบิ่งดูรุ่นกันเท่าไรจักล้าน จักแสน
เอ้ยนมนมแล้วไปเอาเงินไปซื้อนมก่อน
ยาคูคนโทรมาเมื่อกี้นี่
รู้ยัง
ให้ออกมาส่งบ้านนุ่นย่างได้เพิ่นบอกว่าอยู่รักสามอยู่ว่ะ <laughs> กันเห็นยังว่าสิเอามานำเลยเมื่อกี้นี่เนาะ
เออ อืมเอาบ่ฮู้เนาะ
ฉันก็ได้มาพร้อมกันอยู่
บ่ฮู้เนาะ
แม่น
เดินเล็ก
แทรมแทรม
ล้านหนึ่งข่อยถ้วย ล้านหนึ่งแสน
มาฮอด ได้เก้าแสน
แปดแสนเก้าแสน
เก้าแสนห้าสิบพัน
เออ
มาฮอดล้านซ้ำพี่น้องเลย แต่ก็ยังอยู่ในหลักแสนหลายแสนสมควรอยู่
ว้าวบ่ถึงล้านแต่ได้เงินแสนรวยเติบ
รวยมานี่นะได้เงินเก้าแสนกว่าเก้าแสนห้าสิบพันกีบป่ะบันนี้กลับบันนี้
ไป